ช่วงนี้พ่อพี่พ่อน้องเจือดจ้านบ้านมือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ มนต์เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงเศร้า มาเข้าถึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนสีซอ
น้องเนเน่เพชรลำเพลินจ้า
หนูเกิดมาฝากเหมือนกันค่ะ
หลงมนต์คนสีเศร้าพี่น้องเฮา
อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อละเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดบัดสีส่งตามลม อยากเดละอยากมาเห็นหน้า คนคอยทอมท่าอยากเห็นหนุ่มตาคมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลม อยากพออยากชมละคือสิบุญบุญตา คนคอยท่าเขาหลงมนเดพีคนคอยท่าเขาหลงมนเดพีขึ้นทางไหนเมื่อนี้เขาซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนมาจำยังมาเป็นจังสีเสียงหักซอไอสาวไรบ้านเขาซื้อกันนอกพีสาวไรบ้านเขาซื้อกันนอกพีสองหูสองปีเขาซอไอบ่ดังหรือหากตั้งใจเขียนให้หักแต่บ่เป็นอันดีเสียงหักซอไอ หมดมันใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสักสายลายหาวเทพี สักสายลายหาวเทพีจะแม่นไอายสีหวานดีเทนอ ซอเอ้ยน้องลงมนต์เสียงเจ้า อยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาใบอ่อนอ่อละสีซอดอกนอ เสียงซอละยำนอนยำนางเสียงซอละยำนอนยำนางเมื่อตื่นมาขามาย้ำไอ้บ่สีซอแม่พี่สีทรงตามลมซอแม่พี่สีทรงตามลมส่งม ใจของน้องก็เป็นซึง สมซอ เสียงซึ้ง
เสียแรงที่น้องมีรอพอสิ้นหวังขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาตัวนอนหมอนข้างวางเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบพะเนียงแรงจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา กับน้อยวาสนา บุญกับน้อยวาสนามันเจ็บอุราที่หักเขาข้างเดียวเลี้ยวบางหน้าของโตในแวนแฟนกับแฟนทำไมไม่มา พอไปแล้วเป็นอย่างว่าแต่ เจ้าเล็กเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวง สังเดผู้ชายถูกได้เจ้าชู้สีบอก มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่ มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนตมเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วพี่เชยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเป็นเสียแรงเนาะ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง สู้เขาลูกสู้เขาสู้เขา เลี้ยวเบิ่งน้ำของโตในเวนแฟนกับแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยโซแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวงสัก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 เทผู้ชายถูกได้เจะชูสีบอก มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนตมเก่งหลายต้มโลดอายคันว่าสงสารตมให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันอย่าแย่งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วพี่เชยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเป็นเสียแรงรอ ได้สู่ ขอก็ยังหักเธอ
ขอบคุณค่ะ สวดๆให้ลูกให้หลานพี่น้อง เวทีแรก เวทีแรกที่เขามายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เพื่อนได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีเพชรลำเพลิน กับพี่กับน้องหลายๆพันคนด้านหน้าเวทีเมื่อนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์จักหน่อยพี่น้องเฮา น้องอะไรคะลูก
น้องเนเน่ค่ะ
น้องเนเน่ คนนี้ล่ะคะ
ชื่อน้องเนเนิร์ดค่ะ
เนเนิร์ดกับเนเน่พี่น้องฝากไว้น้ำแน่นะคะ อายุกี่ขวบแล้วคะลูก
อายุ 14 ปีค่ะ
โอ้ยพี่น้องเฮาเนาะ อายุ 14 ขวบนะคะ ฝากไว้น้ำแน่พี่น้องสำหรับเนเนิร์ดกับเนเน่นะคะ ผู้สาวทางจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะฝากน้ำแน่แฝดคู่แรกของพลพ แฝดคู่แรกของเพชรลำเพลินนะคะ น้องเนเน่ คนน้องสิอยากเก่ง สิอยากเก่งอยากมีประสบการณ์กว่าคนเอื่อยนะคะ คนไหนคนพี่คะ หนูค่ะ <laughs> คนนี้คนน้องนะคะ คนนี้คนพี่ค่ะนะคะ ฝากกันให้ในกันและกันพี่น้อง ให้เขาหาประสบการณ์ ให้เขาเรียนรู้กับหมอลำเพลิน หาประสบการณ์อีก 2-3 ปีเขาคงสิเก่งเนาะ เอาไต่ๆกันขึ้นมากับน้องนี่นา น้องนี่นาอยู่ป.4 เอื้อยอยู่ม.2 ไล่ๆกันพี่น้องเฮา เอาฝากไว้น้ำแน่สำหรับอนาคตของหมอลำเพชรลำเพลิน ฝากไว้กับน้องๆนะคะเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลแรงใจหน้าเวทีด้วยจ้า
เดี๋ยวแม่ก็ลำสำเนียงหนูแล้วลูกแม่เริ่มจะชินหูแล้วเมื่อกี้นะลำสำเนียง <laughs> โอ้ยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาเรียนรู้ให้เก่งกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะคอยฝึกคอยหัดไปคนเฮาบริเก่งว่าตอนนี้ทองพี่น้องเฮาเอาไปเอามาเดี๋ยวในอนาคตเขาอาจจะเป็นนางเอกที่นะคะ เป็นเพชรที่เจรไน ที่แวววาวก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ ฝากพี่ฝากน้องในช่วงนี้ จากนี้ไปพี่น้องจวดจ้าดฟาดบึ้มต่อกันแล้วกันจ้า